เข้าอยู่ ทหารก็แจ้งมาโดยตรง เพราะว่าเขารู้ว่ากรุ๊ปเรากำลังจะข้ามฝั่ง ไปประเทศลาว <coughs> ดังนั้นกิจกรรมในวันที่ 27 ถึงวันที่ 31 ที่จะไปทัศนศึกษาที่หลวงพระบาง โดยไปประเทศลาว คงไปไม่ได้แล้ว ถ้าตามกำหนดการนี้นะครับ นั่นประเด็นหนึ่ง สิ่งที่อาจารย์เนื่องจากอาจารย์รีบ เดี๋ยวอาจารย์ต้องไปสัมภาษณ์พ่อเอก อาจารย์ก็เลยจะเสนอเป็น2ทางเลือกอย่างนี้นะครับ ทางเลือกที่1สำหรับการเดินทางไปทัศนศึกษาต่างประเทศ สามารถที่จะไปตามกำหนดการเดิมได้ แต่ต้องเปลี่ยนสถานที่ คือไปประเทศพม่า ไปเจียงตุงแล้วก็เมืองลา ค่าใช้จ่ายคงเดิม ไม่มีเพิ่ม แต่ปกติถ้าไปสมัยก่อนนะ ที่อาจารย์พาลูกศิษย์ไปเนี่ย ถ้าไปถึงเมืองลาเนี่ยจะอยู่ที่ 7,000 แต่ถ้าไปครั้งนี้ก็ 6,500 ก็คงไม่มีปัญหาอะไร แต่ทีนี้ว่าถ้าจะไปเจียงตุงเมืองลาเนี่ย ต้องขยับวันเดินทางเข้ามาอีกวันหนึ่งเพื่อกลับให้ทันวันที่ 30 นั่นก็หมายความว่าต้องเดินทางเย็นวันที่ 26 ไปถึงแม่สายเช้าวันที่ 27 แล้วก็นอนในพม่าอยู่ 2 คืน ไปนอนเมืองลา 1 คืน แล้วนอนเจียงตุง 1 คืน แล้วก็กลับ ประมาณบ่ายโมงเนี่ยเราน่าจะถึงท่าขี้เหล็ก ใช่ นะ บ่ายโมงถึงท่าขี้เหล็ก แล้วก็ข้ามฝั่ง ท่านก็กลับมาถึงนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณสักเที่ยง ไม่เกินเที่ยงคืน
ของวันไหน
ของวันที่ 30 แต่ทีนี้ว่ามันเคอร์ฟิวอยู่ถึงเที่ยงคืนไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวโดนยกเข่ง แต่ถ้าสมมุติ อันนี้คือถ้าจะไปเชียงตุงเมืองลาเนี่ย จะต้องขยับวันนะ ไปวันที่ 27 ไม่ได้ ต้องไปวันที่ 26
ขยับเลื่อนมา
26 แล้ว 6 โมงเย็นหรือ 5 โมงเย็นเนี่ย ของวันที่ 26 เพื่อไปให้ถึงโน้นประมาณสัก 7 โมงเช้า ฉันเช้าเสร็จ 8 โมงด่านเปิด ตอนนี้ด่านก็ทหารเต็มหมด แต่ว่าสามารถที่จะข้ามไปได้
เรา
กับอันที่2
มา
คือเลื่อน ไปเลย โดยไม่มีกำหนดสำหรับการเดินทางไปหลวงพระบาง ยังคงเดิมทุกอย่าง แต่ว่าให้เลื่อนเฉพาะกำหนดการออกไป แต่การเดินทางอะไรเข้าด่านไหนเนี่ย ก็ต้องเลื่อน เข้าด่านไหนเนี่ยยังเหมือนเดิม
ไปพม่า
นะ ท่านเห็นเป็นอย่างไรอาจารย์ทิ้งเรื่องไว้กับท่านนะยังไม่ต้องการคำตอบตอนนี้
เดี๋ยวโหวตกัน
แต่เนื่องจากเวลาฉุกเฉินนะครับเนื่องจากถ้าเราจะไปเชียงตุงเมืองลามันจะไปต้องไปวันพรุ่งนี้แล้วใช่ไหมวันนี้25ใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้องเดินทางวันพรุ่งนี้เย็นแล้ว เพราะฉะนั้นตัดสินใจดีๆถ้าอาจารย์ก็ต้องการคำตอบไม่เกินเที่ยงนี้
ได้ครับได้
ว่าท่านจะไปหรือไม่ไปเพราะอาจารย์ต้อง
เดี๋ยวโหวตกัน
confirm ตรงนู้น
ครับผม
ที่เมืองลาเนี่ยคนไปเล่นการพนันเยอะเพราะฉะนั้นจะไม่มีโรงแรมว่างรองรับคนทั้ง50-60 คนอย่างเราหรอก ถ้าเราช้าช้ามากเนี่ยนะตอนนี้เราก็ช้ามากอยู่แล้วแหละแต่ว่า อ่ะไปคิดกันในเวลาที่จำกัดและตอบอาจารย์ด้วย
เดี๋ยวขอโหวตกันนิดหน่อย
นะครับแต่สำหรับอาจารย์นะ
ครับ
พาท่านไปไหนก็ได้เพราะรับปากว่าจะพาท่านไปแล้ว แต่ถ้าให้หายใจหน่อยก็จะเป็นเรื่องดี <laughs> เพราะมันไม่ได้หายใจเลย แล้วอาจารย์ต้องทำอะไรอีกหลายอย่าง ถ้าสมแต่ว่าพาสปอร์ตเนี่ยไม่ต้องใช้นะครับถ้าเข้าเชียงตุงเข้าเมืองลาเนี่ยไม่ต้องใช้พาสปอร์ตหนังสือสุทธิและบัตรประชาชนแล้วก็รูป2 ใบ ถ้าใช้พาสปอร์ตเข้าไม่ได้อีกนะ เชียงตุงเนี่ย <laughs> เข้าไม่ได้คือมันต้องไปทำวีซ่าท่าน ถ้าจะเอาพาสปอร์ตเข้าเนี่ยต้องทำวีซ่าทีนี้เรื่องใหญ่กันไปใหญ่แล้ว ท่านต้องใช้ได้เฉพาะหนังสือสุทธิเท่านั้นและบัตรประจำตัวประชาชนและรูป2 รูป นะครับสำหรับการเดินทางไปเชียงตุง ไม่ว่าท่านอยากจะไปลาวหรือวันข้างหน้าให้เลื่อนออกไปแล้วไปเชียงตุงก็ได้ไปเชียงตุงเมืองลาก็ได้ก็สุดแล้วแต่จะไปหลวงพระบางหรือไปไหนก็ได้ ท่านจะขยับหรือไม่ขยับก็แล้วแต่นะก็ตัดสินใจพิจารณากันเอาเองก็แล้วกันโอเคนะเดี๋ยวอาจารย์ไปทำภารกิจ